เอาไปฮะมาเขาวครับ tamam อันน hm. ี้เอาไว้ก่อนถมไว้ถมไว้ก่ามันใหญ่ครับมาไงขาวครับถมไว้สามอัน สิกินน้ำไมส้สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดสุขสุขคนดนดนได้ถ่ายคลิปเทื่อนึงเนาะตั้งแต่ว่าไปมืออันไปงานงานหมัดเอาสีเนาะ ทางสมุวจพันธุ์ไทยโอซีกับเบลไทยได้เพราะว่าอยู่บ้านอยู่ในเสือ้อพุ่นมันสัญญาณบ่มี่ได้เบลไทยคลิปอยู่พุ่นสามมื้ออยู่หูว่าเพิ่นให้อยู่ตอ,อนสามคืนอยู่หูน,นี่สัญญาณบ่มีเลยอยู่หูสัญญาณกระซ่าเป็ดยังกระบาดมีแต่คำอะไรกันอนคำอะไรกันอนสัญญาณบ่ค่อยมีมันนี่มาน่าเหมือน แต่สิไปหางน้อไม้เนาะหางน้อไม้มาแจกกินอยู่เพื่อนงั้นมันบอสีกับบได้อันแจ้งเนว่ยบอได้ถ่ายคขีบบอกเนาะเพราะว่าจัดนดิดหน่อยเลยบอได้บอกภัยบอกแต่คู่ที่สำคัญเนาะบอกแต่พี่แต่น้องบอกลวาคนนี่เนาะ ไอปไว้บอกหลายคนแล้วก็ขอขอบ,บคุณทุกันคุณเดๆทางอันเมนูได้การทางเมนูคำสอนน้ำน้อยที่เป็นฝากเงินมาซอยผูกแขนโอ้ฝากเงินมาซอยผูกแขนเนาะผุรพันธ์เมนูคำสอนซอยผูกผุรพันธ์ในการเม,มนูดฝากเงินมาซอยพันหนึ่งเนาะ ผมมุดขุดได้ขอให้งด,ดีมีแห้งเด้อเนาะทางเมนูได้กะทางเมนูคข้มอนปไปเดี๋ยวหาเราไม่เอิ่ง่กอลังดังเสียงเก่าป <c oughs> กตินี่แม่นี่สิหาไม่ขายปีนี้นี่คนดักเอาทีีน้คนดักดักมาไมา่ขา,ายก็ บ่ค่อยมีอันผู้อยู่ยนาในนี้ออกมากัมือออกมือบออ่เอ๊สิีบ่ม,มีนกอนน่คนดักอกอกอตนนีคนักตนนมไา

สาวสบายดีลองหาองด้หาก่อนนะฮะก่็ไดก็ได้เมื่อนั่นเจ้ารักเอาพ่อว่าโกนี้ว่าลายนะไหมตุ่นมั้ะ น่ะคนมารักเอาทั้งพีม่มันเป็นเด้เพิ่มมันตายได้เนาะมันไม่ติดตะโปดมันส่วนใดเนาะโปรมันนี่ลายตะโปรมันม่ใช่ตะโปด,โปดเอากอตน้นะตม,มีนะตัวมืองเขาบึงมั่นเด้ mò cái đàn áp này nay phục xong này, đợt này. À. khơi hà vô nè mày Nè một à, khơi hà nè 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 mắn nè แกงกินเที่ยงแกงเพื่อนโอ้ตัวไหนสูงครับก่อนนี่บ่คคอยมีาใน,นก่อนนี้มีแต่ตะปะูบ่คคอยหดนนำบีนี่บีเกาอีกเท่าแม่ลรหด เดีนะตอนนี้อมาเ่ะเียอ,ยาอ,าอทางใหมีไม่ใกลอทาืฮึแล้วก็เบจะปีนอีกทางไหนแตงเง<ห>ินเด้อจะเยอะในขึ้นอ่า จับดีๆเด้อเห็นลงมาก่อน พนหากระตกมาขึ yeah. ận, bbe bbe? ้นเเห็นบ่ย่อนตะปูนะขาวเออเอาไปฮะน้อยก็บอ่กันเอาบ่ตรนี้ เอาไปฮะมองไวเท้าครับอันนี้เอาไว้ไไไก่อนถมไว้ถมไว้ก่รามันใหญ่ครับอไงขาวาครับถมไว้ ขาวใช่ป่ะตัวนี้เนขาวเลยไม่อ๋อมันก็ย่ะเขียวว่ะขามัหลักเลยฮะไชิมาลักเลยผมมีที่แล้วไค่ชีลักเอาขาบ๊วใหญ่เด้มาเบิ่งตัวนี้ก่อนมาหาเบิรนนี้ก่อนฮะขี่มันตายเลย กำลังขึ้นนะไมนแต่ปวดยัไงเห็น่ะกำลังขึ้นกำลังออกมิจฉา,าขาวอีประมาณจากทิศนึงสองทิศจะมาอาีก ไม่เคลียร์บิงทังนะตัวห้าเบิรงมันนะ apa ya he, sama nasi kint Wow, cái này thơm vậy. Để thiêng ถเามื่อหากรางเทียมคนไปมากอ่อนนะเขาได้มีจั่ตนะปโปได้ส่วนไหน อะไรเต็มเม,นะเมื่อบังกอดังหัวเทียงไป อันขอไก่อะนะบนหายอย่างจรินหายใจเขียงกระซิบหกนี่เด้อบบริบุบรีไ <c oughs> ฟเก็บเก็บจูดล่มพัดมาอี่พี่เก้าพัดมาจะใส่ con nhiều vườn con nhiều vườn được khỏi ổ mà nè chị kể đấy cái hình đài nào mày anh ấy à có hàng tiếng nè mình tên nè nè đi, đi kèm anh kinh sạc nè đây vô พี่ทางนี้แนงมันเอาแนงกันบะเอาแนงมันนี่แหละ,ะ,ะโอ้ยมมมหมดหมดเอาเดสิเอา ตะโปรตะเป็ปดมันยัรายตะโปรเนี่ยเขาได้กินเยอะนี่คือยอดมันกันใช่ไหมมีะแหน,น,งน,น,น่งมันเท่นีงคันตะมันใหญ่ใหญ่ขนายนีหักมาให้ยานละ้ตอนนั้น พอ่อทำไงพ่อเนาะแกงกินเที่ยงอีมบาทหนึ่งพ่ออะไรไม่ไ <c> ม <oughs> ่บัดเดี๋ยวบอกรินกินบัดปีปีไหน ตลอดพอแล้วอะไรเฮ้ยบงไงเอิ่มสุ่มเนียก่อนนะไมนมีสามสี่กอกินปี ตันนี้บ่คคอยมีพววมันงามันต้นใหม่มันลายตะโปตะเป็ดกับบค่คอยมีไไอะไร้นก่อนนะ่งว่าต้นม่วงตอนอ้นยางมันงาม,มันงำลายม่งมงวมนะงกับบวทม,มานหมากปีไงว่าสิทางเนี่ย กระโดดมันใหญ่เนาะนนกำลังขึ้นพาสีพามาเบิ่งมาพี่น้องเลยมาหาก็ได้ลูกประมาณอาทิตย์หนึ่องอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคนโมอยนาเน่ยบูว่าจะเป็นอย่างคนตีน มันตีมันสีเอวมันเอวมันฮักมันตายปลาลูกลูกสี่โตลูกมักกนเอวฮักไปเปเปิดได้แม่นะหักเบิรงก็คือสิบว่ารอดเบิรงแต่กระบะลูกมันลูกสี่โตสีต่โตแม่บัดโอ้ยโอกาสรอดนี่หน่อย กะรอดแม่ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์จากลอยหักวนสี่สิบวอลล์แล้วดกวูกระจอยหัวรีเขาเลยแต่โดนคนรีเขาเลยหาก็ได้ทิศนั่งนังหอดทิศซับแม่นี่แมวฮักคนตีมันหัวปเป็นยังมันกับว่าได้คบใกล้คบยังไงนะ โมโหก็เป็นไงจะไครตีช่างตีมาเล็กอ่อนโอ้ยคือสีบรอดหรอกบุตรทองอาลตร้นตายปลาลูกปลาเต้าลูกยังน้อยจ้าลูกยังบัตรท่านบัตรตานัลูกแกบัดแม่บัดอันนั้นใช่ใช่อีกตัวหนึ่งลูกมันใหญ่แล้วตัวหนึ่งแบบมัน มอห์กินนมขนุนน้อยลงไปน้ำหวานนกินนมแม่ตัวเดียวไปเมื่อบ้านนี้หาเก่งกนอมมไปในายเตอร์พุทิักบาทนึงทำเฮ้ยทำอะไรวะฮะอะไรเนี่ยฮะห้อ <c ười> งถาสาวเนี่ย่ได้ถ่าตาม นี่อะไรวะถ่ายก็ไม่ได้นี่ถ่ายก็ไม่ได้เป็นอะไรวะล่าปดืดดึ๊ดเลยแม่ไปไหนฮะแม่ไปไหน <c oughs>

ย่าในคนดักเอาเนี right ่ยผู้ที่ชอบมันจะโปดมีย่าในขาวอะทำหมาเดียวย่าในคนเอาแน่ทำหมาเดียวเพื่นเราท้ไว้ท้ไว้ายแบบหลายๆนะเทำเผื่อหมดเลยอ่ะแหนงมันนี้โก้เสื้อหัวเสี้ยงเนี่ยแหนงวันนี้างเพื่อเอาสองอันนี้เพิ่นไม่เอาจ๊อยก็หน่อยจะเอาอันหน่อยเจงเอาจะหน่อยไปอาจจะบ่กคนเอาเบมื่อที่เปานขาวได้ไม่ร้านไม่หย่อนเอาแจงเอา 3ามซีเนาะเขาปูดเป็นอี่งนี้กันเสื้อานเขาจะไม่แต่ไม่พ้านก่อนนะฮะน,นั่นเราเห็นน,นะนแค่เห็นกั่ย่องว่าได้เหับ ม่่ทำไมไม่เปิดน้ำใครวะ<ม>ทำไมไม่เปิดน้ำใส่เป็นอะไรฮะเป็นอะไรฮะเออทำไมซื้ออ่างน้ำให้หรอกหื เดี๋ยวแม่พาไปซื้อรถไถรอเอาไหมรถไถน่ะแมาแล้วรถไถน่ะตามแมารถไถแล้วหรอแมวแล้วเอาหรออ๋อถ้าเอาก็ให้ถ่ายคลิปสิอันนี้ทำไมไม่ให้ถ่ายคลิปล่ะฮึ ก็ถ่ายคลิปหาตังซื้อรถถ่ายให้ตามไงไม่อยากได้หรออีกสิบวันเหรออีกสิบวันไปถ่ายไปซื้อรถถ่ายใช่ไหมอะไรเนี่ย ประมาณนี้หละมันนี่หานะไม่ดนดนถ่ายคลิปลงแค่น <c oughs> <c oughs> okay, <d> ึงโอเคเด้อพี่อนจะได้กับพ่อๆกันคลิปต่อไปคุณแดวบางๆได้ถ่ายลงอีกแค่นึงพอกันคลิปต่อไปไปเลย